เล่น Zed ป่ายังไงให้การันตี fight ปูตรงแม่น้ำชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
วิธีการเล่น Zed ป่าที่ทำให้คุณสามารถชนะ fight ตรงแม่น้ำปูได้หมดเลย ไม่ว่าป่าอีกฝั่งจะเป็นตัวอะไรก็ตาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ก็คือ Zed ป่าเนี่ย ถ้าเกิดเรา full clear นะ สมมติเราเอาหลุมนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยเราเอาตาม step ที่ผมบอกเลยนะครับ ทีเนี้ยเราจะจบหลุม หกเนี่ยประมาณ สอง นาที สี่สิบเจ็ด เองถึง สอง นาที ห้าสิบ ประมาณเนี้ยสองนาที สี่สิบเจ็ด ถึง สอง นาที ห้าสิบ มันจะไวมากครับพอเราเอาหลุม หก เสร็จปุ๊บเนี่ยหลุม golem เนี่ยเรากด recall ทันทีใช้เวลา แปด วิถูกไหมหลังจากนั้นเราจะมีตังค์ประมาณ เจ็ดร้อยครับเรากลับออก double long sword สองอัน เจ็ดร้อย พอดีถูกไหมครับพอเรามีตังค์เจ็ดร้อย พอดีปุ๊บเรากลับบ้าน แปด วิแล้วเรามี home guard เราเดินมา match ปลายฝั่งสมมติเรามี ward raptor เรารู้ว่าปลายฝั่งจบบนเรามา match บนเรารู้ว่าปลายฝั่งจบล่างเรามา match ล่าง ทีเนี้ยเราจะมีเลเวลเท่ากันพร้อมกับมี long sword ที่นำทีเนี้ยพอเรามี long sword สองอันเราจะบวกปลายฝั่งชนะ เราจะเดินมาตอนพอดีกับปูเกิดพอดีตอน สาม นาที สามสิบ มันจะพอดีกันพอดี เราจะเจอปลายฝั่งอยู่ตรงแม่น้ำแล้วเราจะใช้ข้อดีของการที่เรา recall มาแล้วกระทืบมันเลยเพราะเรามี double long sword แต่ป่าอีกฝั่งมันไม่มีเว้ยอันนี้คือข้อดีของ Zed ป่าที่มันโกงมากๆใน solo queue ตอนนี้ครับ Zed โอ พี มากในการปั่น rank นะครับ